สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ไปดูนะครับว่า FC มาแต่ทางไหนครับ นะครับ เราก็ไปแล้วนะครับ โอ้ อันนี้ก็
ค่ะ อยู่ในครัวพอดีทำกับข้าวเมื่อกี้นี้ค่ะ ขออนุญาตถ่ายคลิปได้ไหมคะแม่
ตู้ฟื้น ครับ
ประจำนะ
มาได้ใส่นอครับนี่
มาแต่ลาวเลย
เออ เอาตามสบาย ได้ระบบธูปเทียน
ยังบ่
โอ้
กินข้าวบาตรมันนี่นะ
ครับ ครับ ตามสบาย มันสิอยู่ในกล่อง เพิ่นเมื่อยผู้ละวันจันทร์มา ครับ วันจันทร์ นี่ ผมก็มาหมดคืนนี่ละ ไปส่งก็ได้ <laughs> ขี่ไกล ขี่ไกล ถ่ายโลด ถ่ายโลด เสียอนุญาตเอง สอง ห้า นั่นน่ะ เขาฮู้ลืบนะ
ขออนุญาตเรียกพี่ก็
เออ
อธิษฐาน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
อันนั้น
เก้า
ปืน แล้วก็มีอย่างก็อัน อันน่ะ
แม่คำใส
แม่คำใส
ยาชี
ยาชีเนาะ
จะคนครับน่ะ
มา ไม่มีหลายคนดู
ที่หาให้
ดา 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 มาแม่ดา ก็พ่องที่ดินนะ
ตามสบาย
เพื่อกับบาทเท่านั้นตะกี้แล้ว ฮ่าฮ่า อันนั้นในบาทให้นะ ยาชีกับอันนั้น
ผู้ละเก้า ผู้ละเก้าดอกนะครับ ก็มีพี่น้องนะครับ บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ เดินทางมาไหว้ปู่นะครับ ตอนนี้นะครับ
ได้มาพี่นะ
1 3 5 6 7 8 9
โอ้ยบ่คิดบ่ฝันว่าสิมีวาสนามาฮอดเพิ่น
1 3 4
แล้ว
5
ห้องเฮาให้แล้วแล้วแล้วอัน
6
เมนี่เด้เมอันนั้น
7 8
เมนะเฮ็ดให้ตะกี้นะกับปัญญาสินี่เด้เด้เด้
9
บูชา100 บาท
100 บาท100 บาทหลบดอกเอาซะนี่ เนี่ยเอาใส่ละ เอาไป ให้พระยาบูชานะ100 บาทเอา
ป้อนเขาล่ะครับเอ้ยโยส นั่นรอดระลึกเอา
แม่บอก
1 1 2 3 4 5 6 7
เอาของถึง นี่ละ
9
เดี๋ยวจะไปเที่ยว เออ
ถ้าอยากได้เทียนก็
เทียนนำทูบ
ไปเข้าไปก่อนนะ
นี่เด้อทูบ
น้ำไปไหนเนาะ เข้าห้องน้ำไป
นี่เด้อครับเด้อ
ห้องน้ำ
โอ้ยอีนายนี่มาตันเนาะเอาตัน เอาออกให้อันเด้อครับเด้อ
ค่ะ
จะมันขาลอยอันนี้ก็ได้
บ่แม่นขาลอยขามันต้องจ้างจ้า
มาตอนนี้ทันแล้ว
เด้อครับนับออกเก้าจัดไว้ให้แล้วล่ะ
โอ้ย
เบิ่งหาจุดอันนั้นไหนก่อน โอ้ยไฟแช็กก็เป็นรอยแล้ว
นั่นเฮ็ดจังได๋สิได้ซั่นน่ะ
อ่าน จุดตะเกียงไว้ให้เพิ่นแล้วก็จังนับเอา4 5 6 7 8 9นะครับก็มี FC นะครับพี่น้อง นะครับ หนึ่ง โอ้ยไม่ขีดมันเป็นอย่างลอยๆ
ของเจ้าบ่มีบ่
บ่มีแล้วบ่ได้สูบยา
เดี๋ยวไปแล่นไปเอา
มาโลด ให้เขา นะครับเด้อจะเข้าไปจุดธูปก่อน ครับ ตามสบาย บ่ได้เอาเก้าอี้มาให้เนาะ ตามสบายโลด นี่ขึ้นไปวัด มาจากวัด